ข่าวด่วนครับทุกคน พี่แอน พี่ก้อยร่วมยินดีกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ หลังจากที่น้องเนี่ยได้โพสต์รูปบ้านของตัวเองครับทุกคนพร้อมแคปชั่นบอกว่า ภูมิใจเจ้าของแท้เบาเหมยแล้วเด้ออีพ่ออีแม่นะครับ หลังจากนั้นครับทุกคนรุ่นพี่นะครับเหล่าบรรดาคนดังต่างๆนะครับก็ได้มาร่วมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องล้นหลามกันเลยทีเดียว แต่นะครับทุกคนพี่ก้อยนะครับแล้วก็พี่แอนเนาะอดีตนางเอกสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับก็ได้มาคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้น้องด้วย โดยพี่ก้อยชาลินีก็ได้มาคอมเมนต์บอกว่ายินดีด้วยนะคนเก่งนะครับหลังจากที่นางเอกก้อยชาลินีนะครับได้คอมเมนต์ปุ๊บนะครับเหล่าบรรดาแฟนคลับก็เข้ามาแห่ชื่นชมนะครับแล้วก็ชมสาวก้อยนะว่าอ่าชื่นชอบแล้วก็ยังชื่นชมในผลงานอยู่นะครับสำหรับสาวก้อยชาลินีเนาะแล้วก็บางคนเนี่ยอยากให้น้องเนี่ยกลับมานะครับเป็นศิลปิน แล้วก็แบบว่าอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับทุกคนเนาะส่วนต่อมาครับเป็นทางด้านพี่แอนอรดีนะครับได้มายินดีกับน้องด้วยโดยมีข้อความว่ายินดีด้วยนะคะคนเก่งนะครับหลังจากนั้นโอ้โหทั้งแฟนคลับคุณแอนแล้วก็แฟนคลับของน้องอุ๋งอิงเองนะครับก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะครับแล้วก็โอ้เข้ามาชื่นชมคุณแอนเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวครับเรียกได้ว่าอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนตั้งแต่นะครับก้าวมาอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเรียกได้ว่าน้องเนี่ยประสบความสำเร็จเร็วมากๆภายในไม่กี่เดือนนะครับสร้างบ้านให้พ่อกับแม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยปิดบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเหล่าบรรดาคนดังนะครับก็ร่วมยินดีกับน้องนะครับแล้วก็สำนักงานข่าวต่างๆเนาะไม่ว่าจะเป็นช่องทางสื่อต่างๆก็ทำข่าวแล้วก็ให้ความสนใจเยอะแยะมากมายจริงๆนะครับสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับอันนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับแล้วก็ขอชื่นชมไปยังพี่ก้อยแล้วก็พี่แอนด้วยนะที่เข้ามาชื่นชมน้องแล้วก็เข้ามาแสดงความยินดีกับน้องนะครับถือได้ว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเป็นความยินดีนะครับของรุ่นพี่ที่มีต่อรุ่นน้องในวงการนั่นเองครับก็ถือว่าเป็นสปิริตที่ดีนะครับของรุ่นพี่ในวงการนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ถือได้ว่าวันนี้นะครับก็น้องเนี่ยได้มีการโพสต์นะครับแล้วก็หลังจากนั้นครับทุกคนโอ้โหคนแห่กดไลค์เยอะแยะมากครับตอนนี้ก็คือปาไปเกือบ สามหมื่น ไลค์แล้วครับทุกคนนะแล้วก็หลายพันคอมเมนต์มากๆหลายแชร์มากๆเลยนะครับตอนนี้ก็คือเป็นไวรัลเป็นกระแสอีกแล้วสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงเราจะได้เราจะเห็นได้ว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยได้โพสต์รูปบ้านไม่ค่อยได้โพสต์เกี่ยวกับบ้านเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงนี้คือน้องอยู่บ้านนั่นเองครับทุกคนเนาะไม่ได้ไปทำงานเนาะวันนี้ก็คือ วันนี้น้องมีงานไหมครับทุกคนมีที่สุรินทร์ใช่ไหมครับเป็นมินิคอนเสิร์ตเนาะวันนี้น้องก็อยู่บ้านซะส่วนใหญ่นะครับในช่วงนี้นะครับก็เลยได้มีโอกาสได้ชื่นชมความภูมิใจความสำเร็จของตัวเองนั่นเองนะครับทุกคนเนาะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับใครมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาได้และตอนนี้เพลงของน้องก็หนึ่งวันหนึ่งล้านวิวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็ต้องขอแสดงความดีใจด้วยพร้อมติดหนึ่งในมาแรงอีกด้วยครับซึ่งช่วงดึกๆที่ผ่านมานะครับน้องเนี่ยลงไปสองในมาแรงเนาะแต่ช่วงเช้าตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งในมาแรงอีกแล้วนะครับเรียกได้ว่าฝ่าทุกวิกฤตการเมืองกันเลยทีเดียวเนาะสำหรับเพลงใหม่ของอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับนางฟ้าหน้าฮ้านซึ่งนะครับด้วยองค์ประกอบอะไรต่างๆแล้วเนาะไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ เอ็ม วี เสียงร้องของน้องนะครับ แล้วก็คนแต่งโปรดิวเซอร์ต่างๆ คือทุกอย่างมันลงตัวหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นทาง เอ็ม วี เนาะ เอ็ม วี ก็ถ่ายทอดออกมาได้ดีมาก ไม่ซับซ้อนไม่ยุ่งยาก คือฟังแล้วคือเข้าใจง่ายเนี่ย เราต้องการแบบนี้แหละนะครับ แล้วก็ส่วนสำหรับเพลงของอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็คือติดหูนะครับ ก็คือตั้งแต่บอสโจเนี่ยได้มีการปล่อยไกด์ออกมาก็คือติดหูแล้วนะครับทุกคนเนาะสำหรับเพลงนางฟ้าหน้าฮั่นและตอนนี้ก็คือทะยานสู่หนึ่งในมาแรงกันเลยทีเดียว หนึ่งวัน หนึ่ง ล้านวิวครับ และวันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะ สอง ล้านวิวหรือเปล่าสำหรับวันที่สองสำหรับเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านนะครับทุกคนนะก่อนจากไปคลิปนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยนะครับถือว่าวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีแล้วกันเนาะแล้วอุ้มก็ไม่อยากให้มีดราม่าอะไรเกิดขึ้นนะครับก็ต้องขอชื่นชมทั้งสองนางเอกด้วยนะครับสองนางเอกของวงการบันเทิงของวงการหมอลำด้วยที่เข้ามาร่วมยินดีกับน้องนะครับแล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ้มข่าวกระแสเช่นเคยนะครับรักทุกคนนะครับ